ตนทุกคน เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว ควรที่จะรักษา สมบัติความดี <coughs> ให้เป็นผลประโยชน์แก่ตนของตน เราทุกๆคน ต้องการหาความสุขอยู่ตลอดทุกภพชาติ อันความสุขจะเกิดขึ้น นอกจากธรรมะของพุทธะแล้วไม่มีอย่างอื่น <coughs> ผู้ที่มีทรัพย์สินเข้าของเงินทอง บุคคลเช่นนั้นเขาก็ได้สะสม บุญกุศลของตนไว้แต่อเนกชาติ บุคคลผู้มีปัญญาความฉลาด เขาก็ได้สะสมไว้ตั้งแต่อเนกชาติเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ ในวิชาความรู้ใดๆเขาละเว้นเป็นของมึนเมา ไม่ให้มารบกวนสมองประการใดๆ บุคคลผู้ที่รูปร่างผิวพรรณวรรณะ อันสวยงามเป็นที่รักใคร่พอใจของบุคคลอื่น อันนั้นเขาก็ได้รักษาระมัดระวังรักษา หนึ่งความโกรธ สองความขี้เหนียว เป็นคนอดความโกรธ รูปร่างสมส่วน คนแบ่งปัน ของสวยงามผิวพรรณวรรณะอันงาม บุคคลที่มีอายุยืนยาว เขาสะสมละเว้นสิ่งที่ปาณาติบาต เขาไม่เป็นพยาธิโลคา ร่างกายสุขภาพสมบูรณ์ดีประการใดๆ เขาเป็นของที่ละเว้นไม่ทรมานทรกรรมสัตว์และมนุษย์ทั้งหลาย เขาเป็นคนที่วรรณะอันสูง อันนั้นแปลว่าเขาเป็นคนที่เคารพอ่อนน้อม ทางกายทางวาจาทางใจ เคารพคนเฒ่าคนแก่วยวุฒโธคุณวุฒโธ บิดามารดาปู่ย่าตายายสมณะชีพราหมณ์ ผู้ที่มีศีลทั้งหลาย เขาเป็นคนอ่อมน้อมไม่เป็นคนแข็งกระด้าง อันนั้นแปลว่าเขาได้เกิดในวรรณะอันสูง อันนี้แหละความสุขของโลก ความสุขที่เกิดมาเป็นมนุษย์ อันตัวของเขา มีบริษัทบริวาร เป็นใจกว้างขวางเพื่อแผ่เจิดจาน หนึ่งแบ่งปันทรัพย์สิน เงินคำให้ความสุขแก่เพื่อนฝูงทั้งหลาย สองความรู้ความฉลาด แนะนำสั่งสอนชี้แจงแสดงให้ได้รับผลความดีต่อไป อันนี้เพิ่นเรียกว่า คนมีพรรคมีพวก มีคู่คนนับถือ อันนี้แหละความสุขที่เกิดในโลก เกิดในทางบนสวรรค์ อันนั้นเพิ่นเรียกว่าบุคคลผู้ตั้งใจ ต่อธรรมะของพุทธะ มีศีลห้าคุ้มครองร่างกายและใจของตน การสดับรับฟังธรรมะของพุทธะละเว้นสิ่งความชั่วใดๆ สามตนของตนนั่นเอง ความอ่อนน้อมอยู่เสมอ ควรเคารพสิ่งที่มีคุณอันสูงประการใดๆเช่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บุคคลผู้ศีลสมบูรณ์ผู้ธรรมะสมบูรณ์ อันนี้แปลว่าเขาสะสม ในเมืองมนุษย์แล้ว เมื่อเป็นมนุษย์เขาเป็นมนุษย์สเทวะ ร่างกายเป็นมนุษย์แต่ใจเป็นเทวดา เมื่อใจเห็นว่าร่างกายอันนี้ ชำรุดทรุดโทรมแล้ว รักษาไม่ไหวธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ทางสี่อย่างนี้ไม่สม่ำเสมอกัน ใจรักษาไม่ได้ก็หนีไปทันที เมื่อออกไปแล้วอุปติกะ เกิดด้วยบุญตกแต่งเกิดด้วยบุญกุศลมันดลบันดาล ให้เป็นรูปของเทพเจ้าทันที อันนี้เราเรียกว่าบุคคลที่ไปสู่ความสุขที่พิภพเบื้องหน้า บุคคลที่ได้รับผลแห่งความทุกข์กลากกลำประการใดๆทุกอย่าง เป็นมนุษย์แล้วคนแข็งกระด้าง ไม่พักไฟ ต่อธรรมะของบัณฑิต ไม่ยินดีต่อ ความรู้ของบัณฑิตประการใดๆ เอาใจความคิดอ่านของตนเป็นประมาณ เดินไปตามความพอใจ นั่งตามความพอใจ กินตามความพอใจ พูดตามความพอใจ ดูตามความพอใจ กิริยาใดๆทุกอย่าง ใจของเราชอบแล้วต้องทำอย่างนั้น เดินอย่างนั้น เคลื่อนไหวอย่างนั้นตลอดไป อันนี้เพิ่นเรียกว่าบุคคลเพิ่มแต่ความชั่ว ความชั่วทั้งหลายที่เรายังไม่สงบไม่สว่างไม่ใจ บาปไม่เห็น เพราะบาปไม่เป็นตนเป็นตัว บุญไม่เห็น บุญไม่เป็นตนเป็นตัว ใจไม่เห็น ใจไม่ได้เป็นตนเป็นตัว แต่เป็นของมีฤทธิ์ มีสิทธิอำนาจ ในการบังคับ เช่นร่างกายบังคับสารีระ ใจบังคับร่างกายให้เคลื่อนไหวไปมาประการใด นี่ให้เราทุกคนจงคิดว่า บาปบังคับบุคคลเกิดมาแล้วทำไม จึงมีความทุกข์ตลอดมาเป็นนิจ เช่นบุคคลเป็นที่ทูดกุดถังที่เกื้อนที่กลา หูหนวกตาบอดบ้าใบเสียจิตแข้งปุดขาขาด เของคะลักษณะ ความโง่เขลาประการใดๆทุกอย่างความจนทรัพย์สินเข้าของไม่มี อันนี้ด้วยเหตุใดก็คือความชั่วนั่นเองบันดลบันดาล บุคคลผู้เกิดมาเขาสมบูรณ์ ทุกประการ อันนั้นเรียกว่าบุคคลผู้เขาเทความดีบันดลบันดาล ให้เกิดขึ้นมาด้วยความสุขความเจริญประการใดๆ อันนี้นะให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเราทุกคนบัดเดี๋ยวนี้ ได้เป็นมนุษย์แล้ว ได้พบปะพุทธศาสนา ปฏิรูปเทศ ประเทศอันมีพระพุทธมีพระธรรมพระสงฆ์ มีศีลมีธรรม ตั้งแต่พระมหากษัตริย์เป็นต้น ผู้ที่ตั้งใจให้พระราษฎรนับถือพุทธศาสนา รักษากันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ สมบัติอันดีที่สุด บุคคลผู้ตั้งใจฝักใฝ่ <coughs> เจริญได้ความสุขเกิดขึ้น ได้ความเยือกเย็นเกิดขึ้น ได้รับความสว่างเกิดขึ้น ได้ปัญญาเกิดขึ้น ได้วิชาเกิดขึ้น คำว่าวิชา แปลว่ารู้จักอดีตของตนความเป็นมาอย่างใด อนาคตต่อไปเบื้องหน้าจะไปเกิดเป็นอะไรรู้ได้ทันที เห็นพวกเปรตพวกผีทั้งหลายเห็นเทวบุตรเทวดา เห็นนรกเห็นสวรรค์ เห็นบุญเห็นบาป อันนี้เรียกว่าวิชา ปัญญานั้นรู้จักได้ว่าอะไรเป็นบาปอะไรเป็นบุญ รู้จักได้ทันที อันที่ควรคบพบปะควรอยู่กินประการใดรู้ได้ทันทีว่าอันนี้เป็นบาป อันนี้เป็นโทษ เป็นของทำให้จิตของเราได้ตกทุกข์ได้ยากต่อไปไปข้างหน้า อันนี้เป็นเรียกว่าปัญญา เพราะเกิดมาจากจิตของตนนั่นเองในรับความสว่างไสว จิตจะสว่างไสวนั่นเกิดมาจากเราได้บุญกุศลได้มาก บุญกุศลที่เราได้มากเกิดมาจากตัวของเราได้พบปะบัณฑิต ได้ตั้งใจทางกายว่าจาใจทางวัตถุเข้าของ สะสมกันมาเป็นอเนกชาติ บุญกุศลเหล่านี้มีกำลัง รักษาใจให้ตั้งอยู่ได้ความเยือกเย็นสว่าง สวัยเกิดขึ้นทันที บุญกุศลจะเกิดขึ้นมาอย่างนี้ เราเกิดขึ้นมาในโลก หลายภพหลายชาติได้พบปะบัณฑิต บัณฑิตทั้งหลายแนะนำสั่งสอนสิ่งที่เป็นบุญเป็นคุณเป็นประโยชน์ทางนั้น ไม่ได้บอกให้มนุษย์สัตว์ทั้งหลายทำความชั่วประการใดๆ มีตัวของเราเกิดมาเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ได้พบปะแล้วธรรมะของพุทธะประการใดๆ ธรรมะที่บอกว่าอันนี้ไปนรกอันนี้ไปสู่สวรรค์ อันนี้ไปเมืองพรหม อันนี้ไปเป็นมนุษย์อันนี้ไปเป็นเปรตอันนี้ไปเป็นผีอันนี้ไปเป็นสัตว์ อันนี้เสวยความทุกข์อันนี้เสวยความสุข พุทธองค์ได้วางไว้แนบเนียน ละเอียดที่สุด มนุษย์ผู้มีนิสัยปัจจัยแล้ว ได้สดับรับฟัง เขาคิดอ่าน ได้ตั้งใจสะสมทางกายทางวาจาทางใจทางวัตถุเข้าของ เขาตั้งใจมาจนตั้งแต่อเนกชาติพระอริยะเจ้าทั้งหลาย ที่ได้สำเร็จมรรคผลก็เพราะว่าการเกิดมาในโลกนานแสนนานที่สุด มิจะลุ่งพกไฟในการทำความดีของตนจึงได้ชัยชนะได้สิ่งความชั่วใดๆได้เป็นอริยะบุคคลพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตาย พ้นจากความทุกข์ใดๆทุกอย่าง นี่ตัวของเราเกิดมาบัดเดี๋ยวนี้ นิสัยพวกเราได้สะสมกันมาแล้วสิ่งความดี แต่ความดีของเรายังบ่ทันเพียงพอจึงไม่ใช่ชนะ เราควรจะเพิ่มความดีให้มาก หรือว่าต้องการจะเพิ่มความชั่วให้มาก ให้คิดอ่านตนของตนทุกคนในชีวิตบัดเดี๋ยวนี้ คันถ้าเราเพิ่มความดีหน้าที่ของเราก็จะได้ความสุขเป็นมนุษย์เป็นเทวดา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเป็นนิจ คันเราเพิ่มความชั่วหน้าที่ของเราก็เป็นเปรตเป็นผีตกนรก นานเท่าไหร่จะได้มาเป็นมนุษย์ต่อไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดอ่านแก้ไขตัวเจ้าของตลอดกันไป ตัวของเราคืออะไร คือใจนั่นเอง อย่าถือว่าร่างกายนี่เป็นตัวไม่ใช่ ร่างกายนี้มันเป็นของรับใช้ของจิต จิตบังคับบัญชาทำความดีความชั่วได้ทั้งนั้น มันไม่รู้จักบุญบาปอะไร ไม่รู้จักทุกทุกประการใดๆ มีแต่ใจทั้งนั้นเป็นผู้รู้จักทุกทุกประการใดๆ นี่ตัวของเราบัดเดี๋ยวนี้ เป็นมนุษย์กันแล้ว ควรระลึกให้เป็นอารมณ์ในใจของตนการที่เราเจริญภาวนา จึงได้ขึ้นชื่อว่าอัลลมณปัจจโย ทำเป็นอารมณ์อันดีให้แก่ใจของตนตลอดไป อธิปติปัจจโย เราทำเป็นนิจในจิตของเราเป็นปัจจัยความดีของตน เหตุปัจจโยเดี๋ยวนี้เราทำเหตุความดีหนึ่งการไหว้พระ สองที่เราตอนเช้าทำบุญทำทานสมทานศีล ประการใดๆทุกอย่าง อันนี้นะเพิ่นเรียกว่าเหตุปัจจโย เราทำเหตุที่เป็นปัจจัยความดีให้แก่ตนของตน แต่เรายังประทันชัยชนะ ควรคิดอ่านตนของตนทุกคนเพิ่มเติมความดีตลอดไป เราทุกคนหน้าที่ยังจะมีการเกิดในโลก โลกอันนี้มันมีอยู่ พรหมโลกมีการเกิดและการตาย เทวโลกมีการเกิดและการตาย มนุษย์โลกมีการเกิดและการตาย เปตโลกมีการเกิดและการตาย อันนี้เป็นว่าโลกทางสี่อันนี้แหละมีการเกิดตายตลอดเป็นนิจ นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกพุทธเจ้าที่ไปนิพพานแล้วไม่มีทุกข์อะไร พระอรหันต์ทั้งหลายที่ไปสู่นิพพานแล้ว ไม่มีการเกิดต่อไปไม่มีการตายต่อไป เป็นองค์พระธรรมทางแพ่ง ที่บริสุทธิ์ อยู่สบายเป็นสุขเคลื่อนไหวไปมาประการใดไม่มีภัยอะไรที่จะเกิดขึ้นต่อไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าตัวของเรา ความดีของพวกเรายังบ่ทันเพียงพอ ความดีของเรายังบ่ทันชัยชนะสิ่งความชั่วใดๆ เพราะฉะนั้นควรเราทุกคนควรตั้งใจเพิ่มความดีให้แก่จิตของตนตลอดไป จึงจะได้รับผลที่เราจะเกิดต่อไปอนาคตเบื้องหน้า ให้กุศลกรรมความดีเป็นมิตรเป็นสหายตลอดไปเป็นนิจในจิตของตนตลอดไป เราจึงจะได้พบปะบัณฑิตเช่นพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย และปัจเจกพุทธพระฤาษีโยคีพญาสักกปตาธิราช เราทุกคนจะได้เพิ่มความดีให้แก่จิตของตนตลอดไป พระอริยะเจ้าทั้งหลายได้ผ่านพบปะมาแล้วอย่างนี้ นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกตนของตนทุกคนในเวลาบัดเดี๋ยวนี้ ชีวิตนี้ ควรเราเพิ่มความดีให้แก่จิตของตน เราทุกคนใครรู้ไหมว่าความตายของตนต่อมาภายข้างหน้า จะมีอายุยืนยาวเท่าไหร่ ชีวิตสังขารร่างกายเพิ่นเปรียบอุปมาเหมือนสุนัขไล่กัดเนื้อ มันทันเวลาใดก็กัดให้ตายเวลานั้น นี่ฉันใดมัจจุราชคือความตาย หลายชีวิตของเราทันเมื่อไหร่ก็ตายเมื่อนั้น ไม่ได้ว่าทุมว่าหนุ่มว่าแก่ ไม่ได้เลือกว่าหญิงชายประการใด นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกตนของตนเสียว่ามัจจุราชคือความตาย ตายแล้วไม่ได้รับผลอะไรกับแก่ร่างกายประการใด คนที่ได้รับความดีความชั่วมีแต่ใจเท่านั้นเอง ร่างกายอันนี้ไม่ได้รับอะไรทางนั้น ไม่จะทิ้งเปล่าประโยชน์เนื้อทางวัคลิงคลัง เหมือนกับท่อนไม้เหมือนกับท่อนกล้วย ที่ทิ้งทับถมแผ่นดินอยู่ตลอดกันไป นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึก ใจเจ้าของเป็นผู้บังคับบัญชา ใจเจ้าของเป็นผู้ดูแลร่างกายอันนี้ เคลื่อนไหวไปมาอยู่จนตลอดในโลก เราทุกคนนั่นเอง เคยเกิดมาในโลกจะกี่ภพจะกี่ชาติ เราทุกคนนั่นเองชำนิชำนาญอยู่ทุกรายการในการเกิดในโลก จึงได้ขึ้นชื่อว่าเราเกิดมาจึงรู้จักภาวะความดีชั่วประการใดๆนี่หลายเราทุกคนจงนึก ตั้งใจประกอบความดีของตน กินกันมาแล้ว ได้อะไรเล่า มีแต่แก้เวทนาเท่านั้นเอง ถ่ายกันมาแล้ว แก้เวทนาเท่านั้นเอง นอนก็นอนกันมาแล้ว แก้เวทนาเท่านั้นเอง เดินไปมาก็เรียกว่าเราทำอยู่กิริยาอันนี้ ก็แก้เวทนานั่นเอง นั่งเกินไปเป็นทุกข์นอนเกินไปเป็นทุกข์เดินเกินไปเป็นทุกข์กินเกินไปเป็นทุกข์ถ่ายเกินไปเป็นทุกข์ ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสลับซับซ้อนกันอยู่ตลอดเป็นนิจ อันนี้ละ จิตเป็นผู้บริหารสรีระร่างกาย บุคคลมีปัญญาแล้วแปลว่าเขาใช้ร่างกายอันนี้ เป็นพาหนะให้เกิดบุญกุศลให้เกิดธรรมะให้เกิดปัญญา ให้เกิดองค์ญาณ ให้เกิดองค์มรรค ขึ้นในใจของตน คันมีแต่ใจอย่างเดียวไม่ได้ บุญไม่เกิดบาปไม่เกิด โภคสัญญีวา มีแต่สัญญาคิดอ่านในจิตรูปยังไม่ทันมีประการใดบุญบาปไม่เกิด ล่องลอยอยู่ตลอดกันไป อสัญญีวายิ่งไม่มีสัญญามิแต่วิญญาณลอยตลอดไป อันนี้ยังมืดหนาเข้าไปอีกยิ่งกว่านั้น นี่ให้เราทุกคนจงคิดนึกว่าเดี๋ยวนี้เรามี รูปร่างกายอันนี้แล้ว ให้ตั้งใจของตนเดี๋ยวนี้ให้ระลึกพุทโธเป็นบริกรรม นึกอยู่เสมอ พุทโธนี่เป็นเครื่องผูกมัด ให้จิตจดจ่อ ไม่ให้มันคิดนึกไปอย่างอื่น ให้รู้สึกภาวะว่าพุทโธมีอยู่ตลอดไป ตั้งอยู่อย่างนี้ตั้งอยู่ตลอดไป ลืมแล้วก็ตั้งใหม่ ลืมแล้วก็ตั้งกันไป เอาอยู่ตลอดกันไปฝึกฝนอย่างนี้ พระอริยะทั้งหลายที่เป็นบุตุชนแต่ก่อนท่านก็ฝึกอย่างนี้ตลอดกันมา จึงได้ชัยชนะได้จึงไปสู่พระนิพพานในศาสนาพุทธเจ้าโคตมะ พุทธเจ้าองค์ก่อนก็ยังเดียวกัน เราทุกคนก็น่าที่จะเป็นรุ่นหนึ่ง มือหนึ่งที่จะสำเร็จต่อไปภายข้างหน้า ในให้นึกในตัวของเราตั้งใจของตน อย่าได้ถือว่าโลกไม่มีความสุข โลกอันนี้มันมีความทุกข์อยู่ตลอดไปอันทุกข์ที่สุดนั้น คือความตาย ไม่มีใครต้องการปรารถนาแต่ต้องตายทุกคน นี่ให้เราทุกคนจงตั้งใจของตนให้ได้ไปสู่ที่ที่ไม่ตายคือพระนิพพาน เป็นองค์พระธรรมรูปธรรมนามธรรม มีรัศมีความสว่างไสวไปมาได้ตามความสบายใจ นี่ให้เราทุกคนจงตั้งใจของตน ใจที่ความรู้สึกมีอยู่ อันนี้ร่างกายอันนี้ใจ นึกอยู่เสมอว่าพุทโธพุทโธนึกอยู่อันนี้คือความรู้สึกที่ใจ อันนี้ร่างกายที่นั่งอยู่อันนี้พุทโธใจเป็นผู้ว่าพุทโธนี้ตลอด นึกอยู่อย่างนี้ ลืมแล้วตั้งใหม่ลืมแล้วก็ตั้งใหม่ ให้ตั้งใจของตน ฝึกฝนตนของตนตลอดไป พยายามตลอดไปทุกภพทุกชาติที่เกิดในโลก แต่นี้ต่อไปท่านทั้งหลายจงคิดอ่าน คือร่างกายมีแล้วใจมีแล้ว รู้สึกมีแล้วพุทโธมีอยู่แล้วในตัวของเราทุกคน ตั้งใจของตนทุกคนตลอดไป